สวัสดีครับ วันนี้พามาชม Toyota Yaris นะครับ 1.5 E ปี 10 ดูรอบคันกันครับ รอบคันสีสวยรอบคันนะครับ บอดี้สวยครับคันนี้ หน้าหลังเดิม ไม่เคยติดแก๊สนะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์นะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ จัดทรงลงแม็กมาแล้วนะครับ ดูภายในกันครับ ภายในสวยสะอาดนะครับ เบาะไม่ขาดนะครับ พวงมาลัยแอร์แบ็กนะครับ ติดจอนะครับ ดูหนังฟังเพลงได้นะครับ
สิ่งที่รัก ใน
เลขไมล์180,000นะครับ
จะไม่
ดูเบาะหลังกันนะครับ
คิดทำร้ายเธอได้ หลับตาสิที่รัก ขอเธอนอนหลับฝัน
กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบ 4 บานนะครับ
พบวันใหม่
รถสวยครับพร้อมใช้งาน ราคา 189,000 บาทนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ 0622565562 สวัสดีครับ